นี่ สวยอยู่นะ เท่อยู่ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะ วันนี้เราก็อยู่ใน ID ของ FC ของเรานั่นเองเนาะก็จะมารีวิวเมกาเอรูเรโดร่าง Shiny นั่นเองนะฮะก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเคยทำแบบต่อสู้นะในโหมดต่างๆ หรือว่าใน arena ต่างๆ หรือต่อสู้ทีมตรงข้ามเนาะแต่ว่ารีวิวเฉพาะเจาะจงของตัวมันเอง แล้วก็แนะนำต่างๆเนี่ยก็น่าจะยังไม่เคยทำนะฮะตอนนี้ก็เลยจะมาทำให้มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันเนาะก็มาดูกันเลยนะสำหรับเมกาเอรูเรโดร่าง Shiny นะ ID นี้จะเป็นยังไงบ้างปั้นเยอะขนาดไหนไปดูกันนะนี่เลยสำหรับเมกาเอรูเรโดร่าง Shiny นั่นเอง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่ทำการต่อสู้ต่างๆนะตัวนี้โหดมากๆเหมือนกันนะสำหรับ4ดาวเล่นได้ไหม4ดาวเนี่ยคือมันไม่ค่อยไหวนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับตัวนี้4ดาวเนาะแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือเซิร์ฟเปิดใหม่เนี่ย ได้ตัวนี้มาก็เล่นได้อยู่นะสำหรับ4ดาวค่อยๆอัพดาวไปเรื่อยนะแต่ถ้าจะโหดจริงๆก็คือ8ดาวหรือ11ดาวขึ้นไปนะคือจะโหดมากๆสำหรับตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นธาตุพลังจิตต่อสู้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่นิสัยกันเลย นิสัยเนี่ยคือหลักๆเลยเนี่ยก็แนะนำให้เอาเน้นเป็นเรื่องของกายภาพ damage กายภาพนั่นเองนะก็จะมีอยู่2ช่องเนาะแต่จริงๆก็แนะนำให้เป็นแบบกายภาพแล้วก็ลบ Special Attack หรือลบโจมตีพิเศษตรงนี้นะ เรามาดูที่ค่าความสัมพันธ์กันบ้างนะคะทุกคน ค่าความสัมพันธ์เนี่ยช่องแรกจะเป็น damage นะคะกายภาพ 15โจมตีพิเศษ 15 นะคะก็จะมีซามาเซนต้านะคะยุง แล้วก็จะเป็นตัวแมลงตัวนี้ ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วเนาะ กับตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้วนะคะทุกคน ช่องที่ 2 จะเป็น HP 20% นะคะก็จะมีเป็นเมกาสไน Shiny นั่นเอง ส่วนช่องที่ 3 จะเป็นกายภาพแล้วก็โจมตีพิเศษนะอย่างละ 15 นั่นเองนะก็จะมีวิลิซออนนะแล้วก็ตัวนี้ก็เคยรีวิวแล้ว damage ตัวนี้นะ แล้วก็ดาบ ตัวดาบตัวโล่ตัวนี้นะฮะ ส่วนช่องสุดท้ายเป็น crit rate นะคะ 7.5% มีมิวออริจินในคอสมาเซเลบีนั่นเองนะฮะ ก็เขาขาดเซเลบีแต่ได้ครบมา2ช่องก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ก็มันบวกเรื่องของ HP 20 แล้วก็ damage ด้วยนั่นเองเนาะ เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยสำหรับ status เพิ่มเติมนั่นเอง เรามาดูที่เรื่องของอาวุธกันต่อเลย อาวุธสำหรับใครได้ตัวนี้มา เอ้ย จะใส่อะไรดีสำหรับสีม่วงกันก่อนนะระดับ epic นั่นเองเนาะ สีม่วงเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ชิ้น ชิ้นแรกเป็นตัวสีเขียวตัวนี้กำไลสีเขียวนี้นะ ก็จะเป็นเน้นเรื่องของ critical นะ critical hit แล้วก็ critical hit damage นะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ชิ้นที่ 2 ใส่เป็นตัวนี้ ตัวนี้เรื่องเน้นเรื่องของ damage bonus แล้วก็เรื่องของการป้องกันนั่นเองเนาะสองชิ้นนี้นะแต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยก็ใส่อันอื่นไปก่อนได้เรื่องของ damage กายภาพนั่นเองเนาะแล้วก็มาดูที่ระดับ legend กันบ้าง ระดับ legend หรือสีทองนะสีทองเนี่ยจะใส่อะไรได้บ้าง สีทองมันจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะชิ้นแรกจะเป็นกรงเล็บตัวนี้นะกรงเล็บตัวนี้จะเน้นเรื่องของ damage นะกายภาพ 15% นะแล้วก็ เน้นเรื่องของ critical ต่างๆเนาะส่วนชิ้นที่2นะคะทุกคนชิ้นที่2เป็นกระดิ่งตัวนี้นะกระดิ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเน้นเรื่องของ HP damage นะฮะทุกคนส่วนชิ้นสุดท้ายของมันก็คือตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยจะเน้นไปเรื่องของกายภาพนะคะ damage นะเน้น damage หนักๆอะไรอย่างนี้ก็ 15% เนาะประมาณนี้สำหรับสีทองหรือระดับ Legendary นะเรามาดูกันต่อที่เรื่องของ rune กันเลย rune เนี่ยจะใส่อะไรสำหรับเมกาเอรูเรโด Shiny นั่นเองนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันที่เราจะแนะนำอย่างแรกก็จะเป็น Punch นะ Punch เนี่ยจะใส่ 3 ชิ้นได้นะทุกคน Punch แล้วก็มี counter counter เนี่ยจะใส่ 3 หรือ 6 ก็ได้นะแล้วก็จะมี defense จะใส่ 3 หรือ 6 ก็ได้จะใส่ 3 3 3 ก็ได้นะฮะหรือจะใส่เป็น Punch Punch 3แล้วก็เคาน์เตอร์ 6 ถ้าเคาน์เตอร์มีสีทองเยอะก็ใส่เคาน์เตอร์ไปเลยนะคะใส่ 3 กับ 6 เนาะหรือมี Punch 3แต่ว่าเคาน์เตอร์เนี่ยไม่มีสีทองเลยไม่มีสีทองสีม่วงมีแต่สีฟ้าสีเขียวอะไรอย่างงี้ก็ใส่ defense มีสีม่วงเยอะหรือ สีทองเยอะเนี่ยสีเหลืองสีทองเนี่ยก็ใส่ defense ไป6แล้วก็ Punch 3ก็ได้นะคะแล้วแต่จะปรับเปลี่ยนเนาะขึ้นอยู่กับแต่ละสีหรือแต่ละอย่างที่ rune ที่ทุกคนมีนะคะค่อยปรับเปลี่ยนนะใส่3อย่างด้วยกันนะคะมี counter Punch แล้วก็ defense นะคะปรับเปลี่ยนได้เลยเนาะเรามาดูกันต่อที่เรื่องของชิปกันนะคะทุกคน ชิปของเมกาเอรูเรโด Shiny เนี่ยใส่อะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก็จะมีอยู่3อย่างเหมือนกันนะฮะทุกคนแล้วแต่จะปรับเปลี่ยนการใส่ของแต่ละคนเนาะก็อย่างแรกก็จะเป็น Frontal นะฮะทุกคน Frontal ตัวนี้ ตัวนี้เลยเป็นหน้ากบตัวนี้นะ ชิ้นที่2จะเป็น First Shield นะฮะตัวนี้ ชิ้นที่3ก็จะเป็นตัวนี้3อย่างด้วยกันนะฮะที่แนะนำเนาะก็ status ของมันเนี่ยจริงๆมันจะใส่มีเซต2ชิ้นกับเซต4ชิ้นนะคะทุกคนก็จะเพิ่ม status เพิ่มเติมเนี่ยด้านล่างตรงนี้เห็นไหม ก็มี2กับ4นะคะใส่ครบเซตของมันนั่นเองเนาะประมาณนี้สำหรับเรื่องของการใส่ชิปต่างๆเมกาเอรูเรโด Shiny นั่นเอง
เดี๋ยวเราไปลองเอฟเฟกต์ skill นะสำหรับตัวเมกาเอรูเรโด Shiny เนาะแต่ละ skill เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะไปลองในด่านก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเอฟเฟกต์จะสวยจะอลังการขนาดไหนนะตอนนี้เราเอาเมกาเอรูเรโดลงสนามต่อสู้แล้วนะอันนี้เป็นของ passive ของมันนะที่โจมตีต่อเนื่องตรงนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละ skill เนี่ยจะเป็นยังไงนะมาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อน skill แรกเนี่ยเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวกายภาพ 100% นะดูเอฟเฟกต์กัน ปึ๊บ โอ้ย ตีแรงมากนะ อีกวดอันนี้ wave แรก wave แรกไปแล้ว wave 2มันไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะ <laughs> คือตีแรงมากทุกคน มาดู skill 2กัน ท่าต่อสู้ปั๊บ นี่ โอ้โห แต่ ulti เนี่ยต้องบอกว่าลองหลายรอบมากนะคะทุกคนคือบางทีกด ulti ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีแบบเป็นเอฟเฟกต์ ulti ของมันเหมือนตัว S พัททั่วไปใช่ไหม แต่บางทีกดปุ๊บเนี่ย มันก็ออกเป็นแบบเหมือนเอฟเฟกต์ ตี skill ทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ ว่ามันจะตีแบบไหนกันบ้าง คือบางทีก็ออกบางทีก็ไม่ออก <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูนะ ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ติดไหมเนี่ยเห็นไหม มันจะตีเหมือนแบบตีธรรมดาแบบอันนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์แบบ เหมือน S พัทอ่ะ อันนี้หนึ่งรอบที่หนึ่งแล้วนะ ดูว่ามันจะออกรอบไหน เดี๋ยวใช้ skill 2ถ้าต่อสู้นะ แบบเดี่ยว100กายภาพ180นะ ตีไปครับ โอ้โห แรง เนี่ย ulti ออกละ เนี่ยเหมือน ulti มันไม่ต้องได้กดเลยฮะ นี่ สวยอยู่นะ เท่อยู่ นี่โคตรเท่แอค <laughs> เมกาเอรูโดแอคนี่ แต่มันไวนะ ไวมาก ไวกว่าตัวอื่นแบบ S พาตัวอื่นคือแบบเขาจะเอฟเฟกต์อลังการ แต่นี้มันแบบเท่นะคะ ออกแนวเท่แต่ว่าไวไวเหมือนระดับ S เลยอะ ulti มัน เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง ulti อีกรอบเนี่ย ulti มันจะเป็นแบบอัน <laughs> ถ้าเรากดคนเดียวเนี่ย คือมันจะนี่นะ มันต้อง ulti แบบเองอะมาเดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ว่าในทีมต่อสู้ เดี๋ยวหาคนลงก่อนสักประมาณ500,000อ่ะ เดี๋ยวลองคนนี้ดูนะคะ ลงประมาณ3ตัวนะ3ตัวนี้ มีหมาโล่ มีเมกาสไนท์ Shiny นะ ลองดู เดี๋ยวเราจะกด auto ไปเลยนะ สักคูณ2โห มีเซราล่าด้วยเหรอ มีลูนาร่าด้วยนะทุกคน อันนี้มันกด auto ให้แล้วนะ เดี๋ยวเรากดคูณ2ไปแล้วกัน มาโลก็เก่งนะทุกคนสำหรับตัวแท้งสายแท้งเนาะ เมกาเอลูโดสไนท์ บางคนอาจจะแบบ ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาเมกาเอลูโดหรือ เมกาสไนท์ Shiny สองตัวนี้คือมันเก่งทั้งสองนะแล้วแต่ความชอบแล้วกัน แต่ว่าถ้าเป็นเมกาเอลูโด Shiny เนี่ย มันต้องแบบ ดาวเยอะๆมันถึงจะโหดนะคะ แต่ถ้า4ดาวเนี่ยก็ต้องเป็นเซิร์ฟที่แบบเริ่มเล่นใหม่ เซิร์ฟเปิดใหม่อะไรเงี้ยคือจะไหวอยู่ แต่ถ้าเซิร์ฟแบบ หนักๆไปเนี่ย คือไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะ วิซีกาเท่มากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมซีกาเอฟเฟกต์ skill นานมากนะ แต่เมกาเอลูโด Shiny คือแบบเอฟเฟกต์ ulti มันคือช้าน้อย ไวนะ <laughs> มันน้อยแล้วก็ไวมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ให้ดูแบบ ครบถ้วนเลยอะทั้งเนคอสมา ulti มันนะ200,000 นิดๆนี้แสนนิด เดี๋ยวดูว่าเมกาเอรูโดมันจะได้ ulti แบบเอฟเฟกต์ skill ulti จริงๆของมันไหมนะ ลูนาร่า ulti ลูนาร่าเมื่อก่อนนิยมเล่นมากนะตอนมาใหม่ๆ หลังๆนะไม่ค่อยเห็นใครเล่นละ จะเห็นแบบส่วนน้อยนะที่เล่นแบบทีมผีอะไรอย่างนี้แต่มันก็ยังน่าเล่นอยู่นะ มาดูกัน ขอแบบกดทีเดียวหายได้ไหมเนี่ย โอ้ยเซอร์ไนท์ ได้ ulti เนี่ยเซอร์ไนท์ยังนานมากนะสวยด้วย เนี่ยนาน ปึ๊บโอ้ยล้านกว่า นี่หาย ตามไปอีกรอบนึงไม่ได้อีกรอบเลย อีกรอบนึงคือไปแล้วนะไอ้กิราติน่า ปั๊บหาย ไม่ใกล้รู้เรโดนะฮะ มันการสไนอันติไปแล้ว ยังไม่เห็นเลย แต่ต้องมันเหมือนมันต้องแบบกดเองมากกว่ากดแบบระบบมันกดอันนี้มากกว่ามันถึงจะออกอันติมาให้นะ เดี๋ยวดูกัน โอ้ไม่ได้อันติเลย เหมือนมันใช้อันนี้ไปแล้วอ่ะ เก่งนะฮะเก่งทั้ง3ตัวที่เอาลงสนามที่พี่ลองเล่นอยู่เนี่ยคือมันเก่งทั้งหมดนะ3ตัวเลย แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความที่แบบอยากจะได้แล้วกัน แต่ถ้ามาโร่4ดาวเล่นได้เลยนะฮะ โอเคดีเลยแต่ว่าถ้าเป็นเมกาเอรูเรโดเนี่ยต้องดาวเยอะแล้วก็เมกาสไนท์4ดาวก็พอเล่นได้อยู่นะ แต่ถ้าเจอคนโหดๆมันก็ไม่ไหวมันก็ตายอยู่ดี อยู่ที่ว่าเซิร์ฟ คนนั้นเซิร์ฟของเราที่เล่นอยู่แบบ เอาไปลง arena อย่างเงี้ย4ดาวไปสู้กับคนดาวเต็มๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวอยู่ดี ต้องพึ่งดาวเยอะๆของหนักๆโอ้โห เดี๋ยวเท่าไหร่1,800,000เหรอ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการลองเอฟเฟกต์ skill การต่อสู้ในด่านแล้วก็ใน สู้กับทีมคนอื่นๆนั่นเองเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ